เวลาย่ำรุ่งท่านพระครูปฏิบัติกรรมฐานเสร็จยังไม่ทันที่จะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ ภาพของไก่20ตัวก็มาปรากฏในนิมิต วันนี้ท่านต้องตายในรถไฟต้องตายแน่ๆเจ้าทุกข์พากันกล่าวโทษผู้ที่ฆ่าพวกตน ทำไมต้องตายเป็นอะไรตาย จิตทำหน้าที่ถาม ใช้กรรมนะสิไส้ติ่งแตกตายเพื่อใช้กรรมที่ผ่าท้องพวกเราแล้วควักไส้ออกมาตัดทิ้งไงล่ะ ภาพที่ปรากฏในมโนทวารตอบ ก็ใช้ไปแล้วนี่นา อาตมาไส้เน่าไง เกือบตายไปทีหนึ่งแล้ว ยังใช้หนี้พวกท่านไม่หมดอีกหรือ จิตเจรจาโต้ตอบกับเจ้าทุกข์ อ๋อที่ใช้นั่นน่ะมันเงินต้นแต่คราวนี้เป็นดอกเบี้ย คือคำตอบ กรรมก็ต้องมีดอกเบี้ยด้วยหรือ มีสิไม่ต้องมาพูดมากเตรียมตัวตายเถอะ แล้วภาพนั้นก็หายวับไปโดยไม่รอให้ท่านต่อรอง นี่เราจะต้องตายอีกแล้วหรือ สมภารวัดป่ามะม่วงรำพึงอยู่ในความมืด ไม่เป็นไรนะ ตายเป็นตาย ทำยังไงได้ เราสร้างกรรมทำเวรเอาไว้ ก็ต้องชดใช้ไปตามระเบียบ ท่านคิดปลงๆจากนั้นจึงแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์โดยเฉพาะไก่20ตัวที่ท่านทำให้พวกเขาตายโดยรู้เท่าไม่ถึงการมิได้มีเจตนาที่จะฆ่าเลยสักนิด ท่านพระครูออกบิณฑบาตตามปกติโดยมีเจ้าขาวหิ้วปิ่นโตเดินตามหลัง ส่วนเจ้าแดงทำความสะอาดกุฏิ นางโถออกมาใส่บาตรเป็นคนแรก โยมโถ วันนี้อาตมาจะเดินทางไปส่งสารวัตรชน ที่อำเภอชะอวด ถ้าอาตมาไม่กลับมาอีก โยมก็อย่าทิ้งวัดป่ามะม่วงนะ มีเวลาก็ไปช่วยสอนกรรมฐานให้ญาติโยมเขาบ้าง ท่านสั่งเสีย ทำไมถึงจะไม่กลับล่ะท่านคิดจะสึกไปแต่งงานกับสาวปักใต้หรือว่าจะย้ายไปอยู่วัดทางโน้น นางโถเย้าด้วยคิดว่าท่านพูดเล่น ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง อาตมาคงจะไปไม่ถึงปักใต้ คงจะต้องตายอยู่ในรถไฟนั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทวงเมื่อตอนเช้ามืด นางโถตกใจนักรีบกำหนดตกใจหนอตกใจหนอเป็นการใหญ่ นี่ท่านพูดจริงๆหรือพูดเล่นจ๊ะเดี๋ยวคนแก่อย่างอีฉันได้หัวใจวายตายกันพอดี ถามเพื่อความแน่ใจ อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่ง โยมโถไม่เคยก่อกรรมทำเวรมายังไม่หัวใจวายตายง่ายๆหรอก เอาละ อาตมาคงบอกได้แค่นี้แหละ ถ้าหากจะไม่ได้พบกันอีกก็ขอถือโอกาสลา อาตมาไปละนะ ปล่อยให้นางโถชะเง้อตามองด้วยความพิศวงสงสัย กลับจากบิณฑบาตท่านพระครูเข้าไปล้างมือล้างเท้าในห้องน้ำใต้บันได เด็กชายฝาแฝดช่วยกันจัดสำรับเตรียมประเคน บิณฑบาตมื้อนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายสำหรับวันนี้และชีวิตนี้ นับแต่ครองผ้ากาสวะมา20 ปีเต็ม เราไม่เคยได้กินอิ่มนอนหลับ ชีวิตไม่เคยสุขสบายแม้แต่วันเดียว ตายตายเสียได้ก็ดีเหมือนกัน ภิกษุวัย40เต็มเมื่อวันวานคิดปลงปลงขณะพิจารณาอาหารตรงหน้า จากนั้นจึงลงมือฉันอย่างมีสติจิตมิได้หวั่นไหวแม้ความตายกำลังจะมาถึง เสร็จจากภัตตกิจท่านบอกเด็กชายคู่แฝดให้มายกสำรับกับข้าวไปกินกัน กินข้าวแล้วขึ้นไปหาข้าข้างบนด้วย แล้วจึงขึ้นไปยังชั้นบนเพื่อสะสางงานการที่ยังคั่งค้าง ท่านเขียนจดหมายให้พระมหาบุญรักษาการแทนเจ้าอาวาสไปก่อน จนกว่าทางราชการจะแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่มาแทน การใช้จดหมายจะเป็นหลักฐานได้ดีกว่าบอกด้วยวาจา อีกฉบับเป็นจดหมายที่เขียนลาญาติโยมผู้เคยมีอุปการะคุณต่อท่าน ย้ำเตือนให้พวกเขาเร่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อชีวิตที่ดีงามต่อไปในภายภาคหน้า เพราะไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานอีกแล้ว หลวงพ่อมีอะไรจะใช้ผมกับน้องหรือครับ เด็กชายแดงขึ้นมาเรียนถามหลังจากที่อิ่มข้าวแล้ว มีสิ ไม่มีจะสั่งให้ขึ้นมาหรือ แล้วเจ้าขาวไปไหนล่ะ ล้างถ้วยชามอยู่หลังกุฏิครับ แล้วเอ็งทำไมไม่ช่วยน้อง กระบวนอู้งานแล้วก็ไม่มีใครเกินเอ็งเอาเปรียบแม้กระทั่งน้องที่คลานตามกันออกมา ท่านถือโอกาสเทศ เจ้าเด็กแฝดคู่นี้แม้จะนิสัยดีหากสติปัญญาไม่จัดว่าฉลาดเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้เมื่อถูกเทศแฝดพี่จึงลงไปช่วยแฝดน้อง ไม่รู้หลวงพ่อไปกินรังแตนมาจากไหนดุข้าแต่เช้าเลย เขาบอกน้องชาย พูดกินได้ยังไงท่านเป็นพระต้องพูดว่าฉันถึงจะถูก เด็กชายขาวแย้ง เออว่ะไม่รู้ไปฉันรังแตนมาจากไหนข้าชักสงสัยซะแล้วสิ พูดแบบมีเลสใน สงสัยอะไรล่ะ น้องชายถาม สงสัยว่าเราสองคนจะไม่ใช่ลูกท่านนะสิไม่เห็นรักเราเหมือนพ่อคนอื่นๆเขาเลย แปลว่าที่ชาวบ้านเขาพูดกันน่ะไม่จริงใช่ไหม ที่เขาว่าข้ากับเองอ่ะเป็นลูกหลวงพ่อกับแม่ชี ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันดูดูไปก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะแม่ชีแต่ละคนดูแก่กว่าท่านอีกแถมสวยก็ไม่สวยหลวงพ่อทั้งหนุ่มทั้งหล่อจะไปมีอะไรกับแม่ชีแก่ๆเชียวหรือ อีกอย่างแม่ชีแกก็เลี้ยงเราสองคนแบบธรรมดาธรรมดาไม่เห็นจะรักใคร่เป็นพิเศษแต่ประการใด อยากรู้ไหมล่ะถ้าอยากรู้ก็ลองถามท่านดูกล้าไหมล่ะ ไม่กล้าหรอก เอ็งอยากรู้ก็ถามเองสิข้ากลัวท่านดุ น้องชายปฏิเสธ ถ้าอยากรู้จริงๆมันก็ต้องเสี่ยงแหละเอาอย่างนี้ไหมล่ะเรามาเป่ายิงฉุบกันใครแพ้คนนั้นต้องเป็นคนถาม พี่ชายเสนอเงื่อนไข ข้าก็ไม่กล้าอีกนั่นแหละช่างมันเถอะวะจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ช่างก็ให้กินอิ่มนอนหลับไปวันๆก็พอไม่รู้ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อน การสนทนาของเด็กชายทั้งสองแม้ไม่ดังหากท่านพระครูก็ได้ยินเพียงท่านกำหนดฟังหนอก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเด็กชายคู่แฝดขึ้นมาจึงถูกถามว่า อยากรู้นักหรือไง เด็กทั้งสองมองหน้ากันแล้วคนพี่ก็พยักหน้าเป็นเชิงให้คนน้องตอบ หากเด็กชายขาวยังคงนั่งนิ่งเขากลัวท่านพระครูเสียยิ่งกว่ากลัวหนูกลัวแมว ว่ายังไงล่ะ เอ็งสองคนอยากรู้นักไม่ใช่หรือ ว่าเป็นลูกใคร ก็ครับ เด็กชายแดงตอบอ้อมอ้อมแอมแอม ข้าไม่รู้หรอกว่าใครเป็นพ่อแม่พวกเอ็ง เขาเอาเอ็งมาทิ้งไว้หน้าประตูวัดตั้งแต่ยังแบเบาะ ข้ากับเจ้าสำริดไปพบเข้าก็เลยเก็บมาให้แม่ชีเลี้ยงไว้ ถ้าข้าไม่ทำอย่างนั้นพวกเอ็งก็ต้องตายเพราะมดขึ้นแล้ว พวกคนใจลามกสกปรก เลยเอาไปลือกันว่าข้ามีลูกกับแม่ชี เขาจ้องจะเล่นงานข้าอยู่แล้ว คนอย่างข้าน่ะ ถ้าจะมีเมียก็คงไม่มาบวชอยู่อย่างนี้หรอก คงสึกออกไปเส้นนานแล้ว เรื่องอะไรจะทำให้พระศาสนามัวหมอง ข้าไม่อยากตกนรกอเวจี ท่านอธิบาย แล้วทำไมหลวงพ่อไม่เล่าความจริงให้เราสองคนฟังล่ะครับ เด็กชายแดงถามเชิงตัดพ้อ ก็ข้ากลัวว่าเอ็งสองคนจะมีปมด้อย แต่ในเมื่อเอ็งรู้จากคนอื่นแล้วข้าก็เลยต้องบอกความจริง เพราะที่เอ็งรู้มา มันจริงไม่หมด รู้ไว้ก็ดีแล้ว ข้าขอเตือนเอ็งทั้งสองว่าให้เร่งทำกรรมฐานใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรเขาให้หมด มิฉะนั้นเอ็งต้องตายก่อนอายุครบ30เจ้าขาวจะตายก่อนแล้วเจ้าแดงจะตายตาม ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นครับ เด็กชายขาวรู้สึกใจฝ่อแฝ ใครเลย จะอยากตายตั้งแต่อายุอย่างน้อยถึงจะเกิดมาไม่รู้จักพ่อแม่ที่แท้จริงก็ไม่คิดอยากตาย เพราะเอ็งสองคนมีเวรข้อปาณาติบาตติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนนะสิ จำคำข้าไว้นะ ถ้าไม่เร่งทำกรรมฐานแก้กรรม รับรองเอ็งสองคนตายก่อนแก่แน่นอน ที่ข้าต้องบอกพวกเอ็งให้รู้เพราะข้าก็ต้องตายเหมือนกัน ตายวันนี้ซะด้วย นี่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาบอกตอนเช้ามืด แล้วหลวงพ่อไม่กลัวตายหรือครับ แฝดผู้พี่ถาม กลัวก็ต้องตายไม่กลัวก็ต้องตาย แล้วข้าจะกลัวไปทำไม คนที่สร้างคุณงามความดีไว้มาก เขาจะไม่กลัวตาย เอ็งสองคนรีบสร้างความดีกันเข้าไว้ เมื่อความตายมาถึงจะได้ไม่ต้องห่วงว่ายังไม่ทันได้สร้างความดีไว้ให้กับโลก เอาละ ไหนๆก็จะไม่ได้กลับมาเห็นหน้ากันอีก ข้าก็ขอให้เอ็งสองคน จงตั้งใจเรียนหนังสือ ขาดเหลืออะไร ก็ให้ไปขอได้ที่เจ้าลอ ข้ามีแหวนเพชรอยู่วงหนึ่ง จะเอาแหวนเพชรให้เจ้าหล่อไว้เป็นค่าเล่าเรียนพวกเอ็ง ท่านหาวิธีคืนแหวนวงนั้นให้แม่ประยงเป็นอันว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เกิดลุงหล่อโกงเราสองคนละครับ เด็กชายขาววิตก โกงก็ให้เขาโกงไป คิดเสียว่าเอ็งเคยโกงเขาไว้เมื่อชาติก่อน ถ้าชาติก่อนผมไม่เคยโกงเขาไว้ล่ะครับ เขาก็ต้องไปชดใช้เอ็งในชาติหน้า เอาละ ไม่ต้องมาซักไซ้ให้มากเรื่อง จะไปไหนก็ไป เดี๋ยวข้าจะต้องไปลาโยมพ่อโยมแม่ข้า เด็กชายฝาแฝดพากันลงไปแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงจึงสะสางงานต่อกระทั่งเสร็จเรียบร้อย จากวัดป่ามะม่วง ถึงตลาดปากบาง ใช้เวลาเดินประมาณ30 นาทีท่านพระครูไปถึงบ้านโยมบิดาและโยมมารดาเมื่อเวลาบ่ายคล้อย ทิดพองและแม่จวนดีใจที่พระลูกชายมาเยี่ยม ท่านหายไปสิ้นนานสงสัยงานคงยุ่ง แม่จวนทักทายหลังจากกราบพระลูกชายแล้ว จ้ะโยมแม่ อาตมากำลังพัฒนาวัด ต้องพัฒนาทั้งวัตถุและจิตใจไปพร้อมๆกัน วัดทรุดโทรมมากหากไม่ซ่อมแซมก็จะไม่มีที่จะให้พระองค์สงฆ์เจ้าปฏิบัติศาสนกิจ และให้ญาติโยมปฏิบัติธรรม ตอนนี้ มีคนมาเข้ากรรมฐานกันมาก อาตมาก็ต้องต้อนรับขับสู้เพราะเราเป็นเจ้าของบ้าน อาหารการกิน ไม่มีก็ต้องหา ไม่มาก็ต้องซื้อ เกิดเป็นสมภารเจ้าวัดนี่ หาความสุขไม่ได้เลยจ้ะโยม ท่านถือโอกาสปรับทุกข์ นี่ขนาดท่านอุทิศตนให้กับพระศาสนาถึงป่านนี้ ก็ยังมีพวกที่จิตอกุศลนินทาว่าร้ายเอา โยมได้ยินได้ฟังแล้วไม่สบายใจเลย ทิดพองซึ่งนั่งฟังอยู่เอ่ยขึ้น อย่าไปใส่ใจเลยโยมพ่อ คนเราเมื่อทำความดีก็ต้องมีอุปสรรค อาตมาถือคติว่า มารไม่มี บารมีไม่เกิด คนที่กำลังสร้างบารมี ต้องผจญมารด้วยกันทั้งนั้น ถ้าสร้างความชั่วไม่มีมาร คนที่ทำความชั่ว จะไม่มีมารมาขัดขวาง เพราะเป็นพวกเดียวกับมัน ท่านพระครูอธิบายให้โยมบิดาฟัง โยมดีใจที่ท่านไม่คิดท้อถอย คนบางพวกพอมีอุปสรรคหน่อยก็ไม่สู้เสียแล้ว คงจะจริงอย่างที่ท่านว่า การสร้างความดีต้องมีอุปสรรค เหมือนตอนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้ก็ต้องมีมารผจญ เฮ้อ คนเรานี่ไม่ไหวเลยนะท่าน อิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้า ช่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเสียเลย อย่าไปสนใจเขาเลยโยม สนใจตัวเราดีกว่า ใครจะว่าเราดี หรือว่าเราชั่ว ตัวของเราเท่านั้นที่รู้ ถ้าเราชั่ว ใครจะมาว่าดีอย่างไร เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราชั่ว จริงจ้ะท่าน ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่ากับตัวเราเอง แม่จวนสนับสนุนคำพูดของพระลูกชาย โลกเรานี่มันวุ่นนะท่าน นี่โยมก็ได้ยินข่าวไม่ดีมา คนให้ข่าวเป็นพระซะด้วย ไม่รู้พูดไปแล้วจะทำให้ท่านสะเทือนใจไหม แต่โยมก็อยากพูด เผื่อท่านไม่รู้จะได้รู้ ทิดพองอย่างเสียงพระลูกชาย พูดมาเถอะโยมพ่อ อาตมาฟังได้ทุกเรื่อง ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น คนอย่างอาตมาไม่กลัวแม้กระทั่งความตาย พูดอย่างไม่สะทกสะท้าน เห็นท่านกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอย่างนี้ โยมก็เบาใจ คนที่ไม่กลัวแม้ความตายนั้น ย่อมไม่หวั่นไหวกับคำนินทาว่าร้ายของผู้ใด โยมได้ยินเรื่องที่เขาพูดใส่ร้ายป้ายสีท่านแล้ว รู้สึกไม่สบายใจ เพราะคนที่พูดก็เป็นพระเช่นเดียวกับท่าน ชาวบ้านพูดยังพอฟัง แต่พระพูดนี่ มันไม่ไหวนะท่าน คนที่ได้ยินได้ฟัง เขาก็ต้องนึกว่าจริง เพราะขนาดพระก็ยังพูด โยมพ่อ ท่านพระครูเรียกบิดาด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพ รู้สึกซาบซึ้งใจที่โยมบิดาห่วงใยท่าน โยมพ่อก็ทราบใช่ไหมว่าในอดีตอาตมาเกลียดพระ เกลียดมากๆแต่แล้วอาตมาก็ต้องมาเป็นพระ โบราณท่านว่า เกลียดสิ่งไหนมักได้สิ่งนั้น อาตมาเกลียดพระเลยต้องมาเป็นพระ ท่านย้ำ แล้วเดี๋ยวนี้ท่านเลิกเกลียดพระหรือยัง แม่จวนถาม พระดีอาตมาไม่เกลียดหรอกจ้ะโยมแม่ ส่วนพระไม่ดีอาตมาก็ไม่เกลียดแต่สงสาร สงสารที่ท่านจะต้องไปตกนรกหมกไหม เมื่อก่อนอาตมาเถียงโยมยายว่านรกไม่มีแต่เดี๋ยวนี้อาตมารู้แล้วว่านรกสวรรค์มีอยู่ พระไม่ดีต้องตกนรกเพราะการเป็นพระนั้นถ้าดีก็ดีไปเลยคือดีกว่าคฤหัสถ์แต่ถ้าชั่วก็ชั่วไปเลยเหมือนกันสรุปว่าเป็นพระนั้นตกนรกง่ายกว่าเป็นคฤหัสถ์ พระทุกวันนี้ตกนรกกันมากเหลือเกิน เพราะท่านสักแต่ว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองแต่ไม่ชำระจิตไม่ลดละกิเลสกันเลย โลภเสียยิ่งกว่าคฤหัสถ์ อิจฉาริษยากันก็มาก อาตมาเองก็ถูกเขาอิจฉาริษยา เขากลัวว่าอาตมาจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอ ก็เลยกุเรื่องขึ้นมาให้อาตมาเสียชื่อเสียง โยมพ่อจำเจ้าเด็กฝาแฝดที่อาตมาเก็บมาเลี้ยงไว้ในวัดได้ใช่ไหม จำได้ก็เรื่องนี้แหละที่เขาเอาไปลือกันว่าท่านมีลูกกับแม่ชี ลือกันให้แซด ทั้งพระทั้งคฤหัสถ์โยมฟังแล้วสงสารท่านเหลือเกิน ทิดพองบอกความในใจ อย่าเก็บมาคิดให้เปลืองสมองเลยโยม ใครเขาจะว่ายังไงก็ช่างเขา ถ้าเราเก็บมาคิดก็คงไม่ต้องทำอะไร อาตมาไม่สนใจ ใครจะนินทาว่าร้ายก็ช่าง ที่อยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะยึดมั่นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกนุกัมปายะ ต้องยึดประโยชน์และความสุขของมหาชน ต้องสงเคราะห์ชาวโลก นี่คือหน้าที่ของพระสงฆ์ พระไม่ดีมีหน้าที่มานั่งจับผิด หรือนินทาว่าร้ายผู้อื่น เอาละ เรายุติเรื่องนี้กันได้แล้ว อาตมา มาในวันนี้ก็เพื่อจะขอลาและขออโหสิกรรมต่อโยมพ่อโยมแม่ ท่านจะลาไปไหน แล้วทำไมต้องขออโหสิกรรม พูดยังกับว่าจะไม่กลับมาอีกอย่างนั้นแหละ แม่จวนรู้สึกใจคอไม่ดี อาตมาคงไม่ได้กลับมาอีก โยมแม่ยังจำได้ใช่ไหม ที่อาตมาตอนไก่ แล้วมันก็พากันตายยกเล้า อาตมาถูกโยมแม่อวยชัยให้พร อยู่หลายวัน จำได้สิก็ท่านซนโยมก็เลยต้องสั่งสอน นั่นแหละ ไก่พวกนั้นเขาตามมาทวงหนี้แล้ว เขาบอกว่าวันนี้อาตมาต้องตายในรถไฟ อาตมากำลังจะเดินทางไปส่งสารวัตรชน ที่อำเภอชะอวด ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่ต้องไปสิ ไม่ไปไม่ได้หรอกโยม อาตมารับปากเขาแล้วก็ต้องไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนเราถ้าจะต้องตาย อยู่ที่ไหนก็ต้องตายอยู่ดี ไม่มีใครหนีพญามัจจุราชไปได้ แต่โยมยังไม่อยากให้ท่านตายท่านอายุอย่างน้อยแล้วก็เป็นคนดีทำคุณประโยชน์ให้กับชาติและพระศาสนา ทำไมท่านถึงไม่เอาอย่างโยมยาย โยมยายอายุตั้งเกือบร้อยถึงตาย โยมก็พูดเป็นลิเกไปได้คนเราทำกรรมมาไม่เหมือนกัน โยมยายเขาไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า คนที่ไม่ฆ่าสัตว์ย่อมได้อานิสงส์คืออายุยืน ส่วนคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะอายุสั้น มันก็เป็นไปตามหลักกรรม อาตมาไม่ฝืนหลักกรรมหรอกจะโยม เรื่องตายเรื่องเกิดเป็นของธรรมดาของโลก ตายแล้วก็ต้องเกิด เกิดแล้วก็ต้องตาย เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ ชาติหน้า อาตมาตั้งใจว่า จะไม่ขอมาเกิดในโลกมนุษย์อีก มนุษย์มีแต่ขี้เกียจ ขี้โกง ขี้อิจฉา ขี้ริษยา จึงอิจฉาริษยากันไม่พัก อาตมาขอไปให้ไกลร้อยโยชน์พันโยชน์ โยมหมั่นทำกรรมฐานนะ จะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ท่านแนะนำประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ให้กำเนิด ทิดพองรีบรับว่า โยมก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นเหมือนกัน เอาละ ไหนๆท่านก็จะไปจากโลกมนุษย์แล้ว โยมก็ขอให้ท่านไปดี ให้ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตเขาอยู่กัน ให้ได้ประพฤติธรรมสัมมาปฏิบัติจนสามารถบรรลุพระนิพพาน ข้ามพ้นวัฏฏะสงสารโดยเร็วเทิน ทิดพองอวยชัยให้พรพระลูกชาย เจริญพร อาตมาจะไม่ลืมพระคุณของโยมทั้งสอง พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า มารดา บิดา เป็นพระอรหันต์ของบุตร วันนี้อาตมาจะขอกราบพระอรหันต์เป็นครั้งสุดท้าย ขอพระอรหันต์จงอยู่เย็นเป็นสุข นิราศร้างห่างทุกข์ ทุกทิวาราตรีกาลเทิน ท่านกราบโยมบิดาและโยมมารดา3 ครั้ง แล้วจึงเดินทางกลับวัด กระนั้นก็ยังทันได้เห็นน้ำตาของแม่จวน ท่านรู้ว่า โยมมารดาแม้จะทำใจได้ หากก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ น้ำตากับผู้หญิง เป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออก มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราโชคดี ที่ไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิง ว่าที่จริงแล้ว จะเป็นหญิง หรือเป็นชาย ก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ค่ำคืนนี้ ชายที่ชื่อเจริญ จรูญรัตน์ จะต้องตายเพื่อใช้หนี้ไก่